ดอกบัวในพุทธศิลป์
ใช่ค่ะ ที่มาก็เข้าใจง่ายนะคะ ที่ดอกบัวถึงจะเกิดในโคลนตม แต่พอโผล่พ้นน้ำมาก็บานสวยงามบริสุทธิ์ไม่เปื้อนโคลนเลย
ครับผม ด้วยลักษณะพิเศษตรงนี้ในทางพุทธศาสนา ดอกบัวก็เลยกลายเป็นสัญลักษณ์สำคัญเลย
ค่ะ สื่อถึงอะไรบ้างคะ
ก็หลักๆเลยคือความบริสุทธิ์ การหลุดพ้นจากกิเลส เหมือนคนที่ถึงจะอยู่ในโลกที่เอ่อวุ่นวายเต็มไปด้วยกิเลสตัณหา ที่เรียกว่าโลกิยะนะครับ
ค่ะ โลกของคนทั่วไป
ใช่ครับ แต่ก็สามารถฝึกฝนจิตใจจนบรรลุความสงบ เข้าถึงสภาวะที่เหนือโลกหรือโลกุตระได้
อ๋อ คือการก้าวข้ามความวุ่นวายไปสู่ความสงบภายในได้ แม้จะยังอยู่ในโลกนี้
ประมาณนั้นเลยครับ ดอกบัวเลยเป็นเหมือนสะพานเชื่อมระหว่างโลกิยะกับโลกุตระ เป็นตัวแทนของอุดมคติเรื่องความสงบ การปลดปล่อยจาก